ค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่บ้านหัตถเศรษฐีมาสักลายมือครั้งแรก
มาจากสมุทรสงครามค่ะพี่พอดีดูจากเห็น เพจขึ้นจาก Facebook ก็เลย
ติดตาม
ติดตามมาสักพักหนึ่งแล้วก็เลยแบบยังไม่มีโอกาสได้มาสักทีแล้วอยู่ๆก็เลยแบบว่าเหมือนว่าเขาเรียกว่าอะไรนะแบบอธิษฐานนะคะว่าแบบมีแรงสัมพันธ์ถ้าแบบ ได้เงินก้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะลองมาอะไรอย่างเงี้ยก็
น้องอธิษฐานมาเลย
อธิษฐานปุ๊บเมื่อวานมีออเดอร์เข้าเลยแล้ววันนี้ก็เลยมาเนี่ยค่ะ
นะคะ อธิษฐานนะ ถ้าเราได้ออเดอร์ก้อนใหญ่เงินเราก็จะเหลือใช่ไหม
ใช่
แล้วปกติออเดอร์เข้าปังแบบนี้ไหมคะ
ไม่ค่ะพี่แบบมาแบบเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่คือถ้าเป็นแบบเรื่อยๆจำนวนที่แบบกำไรอะมันจะน้อยมันจะไม่สามารถแบบไปทางไหนได้เลยใช่
เรื่อยๆอ่ะฮะ เหลือใช่ใช่เราก็ต้องหมุนใช่ไหม
แต่พอเมื่อวานแบบตั้งจิตอธิษฐานปุ๊บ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 อ้าวออเดอร์มาตูมเดียวเลย
ขนลุกไหม
พอรู้แล้วก็เลยแบบ กลางคืนก็เลยทักเพจก่อนว่าเฮ้ยหนูจะมาได้กี่โมงอะไรเงี้ยแล้วอยู่หรือเปล่าก็เลยลองถามดูวันนี้ก็เลยมาเลยค่ะจัด
อ่ะฮะ กลับไป รวยๆปังๆ
ปังแน่นอนสงสัยพรุ่งนี้จะถูกหวยด้วยล่ะ
อันนะนี่เลิกงานนี่เราต้องพูดแบบนี้นะ ชีวิตเราจะได้ดึงดูดเงินเยอะๆ น้องก็ อยากได้อะไรก็อธิษฐานนะ พี่เชื่อว่าแรงอธิษฐานของน้องทำให้น้องประสบความสำเร็จในชีวิตได้ เดี๋ยวเราจะเจอกัน ขอบคุณนะคะที่ติดตาม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่ไว้วางใจเราเนาะ เจอกันขอให้รวยขึ้นรวยขึ้นนะ
ค่ะ
ขอให้โชคดีนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ